โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมเป็นกิจกรรมชุดใหม่โอนิกิรินะครับผมลดสูงสุดเหลือ9เพชรนะครับผมเป็นวงล้อลดราคาเหมือนเดิมนะครับผมที่เคยมาเหมือนก่อนนะครับผมก็จะมีชุดอะไรบ้างนะครับผมเราก็จะมาแบบไหนนะครับเดี๋ยวไปดูในคลิปกันเลยดีกว่าครับทุกคน โอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะผมชาววัยรุ่น Free Fire กันด้วยนะผมก็สำหรับวันนี้นะผมก็อยู่ในเกม Free Fire กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้นะผมมีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับผมเป็นกิจกรรมลดราคานั่นเองนะครับผมล้อลดราคานะครับผมก็ โอเคครับผมก็จะมาแบบไหนนะครับผมแล้วก็จะหมดเท่าไหร่นะครับผมเล่นยังไงให้คุ้มนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนี่ครับผมยังไงนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยแล้วกันเนาะทุกคนก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับทุกคน สำหรับวันนี้นะครับผมเป็นกิจกรรมนะครับผมลดราคานั่นเองนะครับผมร้านค้าลดราคาเนาะก็ชุดใหม่นะครับผมโอนิกิรินี่ครับผมสูงสุด ลดสูงสุดนะครับผมเหลือ9เพชรเองนะครับผมกิจกรรมนี้นะผมจะมาตั้งแต่วันที่15กันยายนนะครับถึง24กันยายน นั่นเองนะครับผม ก็จะมากี่วันอ่ะ5วัน5วัน24ถึงโอ้ประมาณ9วันนะครับผม10วันเนาะรวมวันนี้ด้วยนะครับทุกคนโอเคก็ นะครับผมทางด้าน จะเล่นยังไงให้คุ้มเนี่ยครับผมสำหรับวันนี้ก็ทางด้านซ้ายนะจะเป็น สุ่มเนี่ยผมสุ่มเพื่อนะครับผม เพื่อรับเขาเรียกว่าอะไรวะรับเปอร์เซ็นต์ในการลดราคาที่จะซื้อของทางด้านขวานั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะมีชุดเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมก็ ชุดเด็ดๆก็จะเป็นชุดนี้เนาะที่เป็น หัวแมวนะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็น <coughs> ชุดเจ้าชายเนาะก็จะมีหัวนะครับผมที่หลายคนที่แบบชอบเอามาใส่กันนะครับผม ก็มีกางเกงนี้ก็ไม่รู้ว่ามันคิดหรือเปล่าแล้วผมเสื้อตัวนี้ด้วย นะครับทุกคนแล้วก็จะมีพวกโทเค็นกลางนะครับผมแล้วก็จะชุดใหม่นะครับผมนิกิรินั่นเองนะครับผมทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะครับ โอเคแล้วก็จะมีชุดพวกนี้ด้วยนี่ครับผมแล้วก็จะมีเป็นโทเค็นกลางเนี่ยผมแล้วก็พวกชุดต่างๆนั่นเองนะครับผมมีกางเกงด้วยเกงช้างนะครับผม summer เนาะ โอเคครับผมป้าเดี๋ยวจัดเลยด้วยกันนะทุกคน ทางด้านซ้ายนะเฮ้ยตอนนี้พี่มีอยู่ 7,940 เพชรนะผมเดี๋ยวพี่ขอเครื่องคิดเลขแป๊บหนึ่งแล้วกันนะทุกคน เครื่องคิดเลขนะครับผมว่าวันนี้พี่หมดเท่าไหร่นะผมว่า วันนี้พี่น่าจะเอาของที่แบบว่าน่าจะแบบ
ไม่ ท็อปอีกแล้ว
เยอะเลยนะครับทุกคนโอเคนะครับผม 1,940 เพชรนั่นเองนะทุกคนปะดูกันนะครับผมพี่จะเอาอะไร วันนี้จะได้กี่ เปอร์เซ็นต์นะครับผมสำหรับนะครับผมใคร น้องนะครับผม คิดว่าแบบว่ามันเล่นยังไงนะครับผมพี่ก็แนะนำนะครับผมสำหรับที่แบบว่าได้ เปอร์เซ็นต์น้อยๆนะผมให้ซื้อของ ถูกนะครับผมส่วนได้เปอร์เซ็นต์เยอะๆซื้อของแพงไปเลยนะครับผม ก็นี่ครับ อย่าง 85% เนี่ยพี่ว่ามันก็แพงอยู่มัน ลดเยอะนะครับผมให้ซื้อของแพงๆไปเลยก็ได้นะครับผมอย่างเช่นพวกชุดพวกอะไรอย่างงี้เนาะ โอเคปะ179 เพชรพี่ก็ซื้อเลยแล้วกันนะทุกคน นะครับผม จัดไปครับทุกคนได้มาละ1แพ็คนะครับ แล้วก็ ครั้งที่2นะครับผม70นะครับ ก็เดี๋ยวพี่จะซื้อนะครับผมพวกที่มันถูกๆแล้วกันนะทุกคน อ่ะอันนี้มันปึ้งอ่ะ24เพชร โอ้ยได้ยังไงได้รองเท้านะครับผม Lady Scarlet นะทุกคน โอเคปะ80นะครับผม 80% ก็สามารถพี่ซื้อกางเกงนี้ได้เลยนะครับทุกคน59เพชรก็คือโคตรคุ้มอะเอาจริงๆ นะครับผม ก็ทางด้านซ้ายนี่สามารถ refresh ได้2ครั้งนะครับผม โดยไม่เสียอะไรนั่นเองนะทุกคน โอเค <coughs> สำหรับไอ้พวกเนี่ยพวกโทเค็นกลางพวกอะไรอย่างเงี้ยพี่แนะนำให้น้องซื้อไว้นะครับผมเพราะว่า มันคุ้มมากๆนะครับผมพี่ว่าซื้อเลยนะครับผมพวกโทเค็นกลางอย่างงี้ นะครับเนี่ยพวกเนี้ย30อันเนี่ยคือแบบ คือแบบตึง เนี่ยคือแบบเอาไปอัพปืนได้นะครับผม คุ้มมากๆนะครับ60เพชรได้30อัน นะครับ75โอเคพี่ refresh อีกสักหนึ่งรอบแล้วกันนะทุกคน ก็ อันนี้ก็ได้อยู่นะ โอเคเดี๋ยวขอเอาเป็น อันที่มันถูกๆนะครับผม ซื้อไปอ้าวโอเค ปึ๊บปึ๊บโอเค70โทเค็นนะครับผม ไป70เพชร70โทเค็นเลยวะ อันนี้ Hyper Book กลาง Hyper Book กลางเหรอ <coughs> ซื้อก็ได้นะอันนี้นะครับผม Hyper Book นะครับพี่ว่าก็ได้อยู่ นะครับ22อันเนาะ ปึ้งโอเค75นะครับ75โทเค็นนะครับผมซื้ออันถูกๆไป หมุนฟึบ นี่ไง อันนี้จะเป็นระบบตัดเย็บนะครับผมของสกอร์เปียนเนาะ แล้วก็จะมีอันนี้จะเป็น บัตรเปลี่ยนชื่อบัตรเปลี่ยนชื่อก็คุ้มอยู่นะครับทุกคน แต่ว่าอันนี้คุ้มกว่าถาวรเนาะ โอเค2อันนะครับผม แล้วก็นะครับผมเหลือ9เพชรนะครับผม นี่ให้ซื้อของที่มันแพงไปเลย นี่นะครับผม จัดไปครับนี่ไง โอเคเหลือ9คือแบบเหลือ9เพชรอะทุกคน นะครับ แล้วก็มีของอะไรที่อยากได้อีกไหมมีโทเค็นกลางที่พี่อยากได้นะครับก็หมุนไปครับผม โอ้ย85โทเค็นอีก 85% อีกแล้วทุกคน ชุดนี้นะครับผม คือซื้อมามันก็ไม่ได้ใส่อ่ะทุกคน ก็ไม่รู้จะใส่ซื้อทำไมนะทุกคน โทเค็นกลางนะครับผมซื้อเลยครับ นี่23อัน อันไหนที่เป็นโทเค็นกลางนะผมพี่แนะนำให้เก็บไว้นะครับทุกคน ซื้อมาเก็บไว้นะครับผม อันไหนอีกโทเค็นกลาง10อัน เอา เดี๋ยว refresh ไปเรื่อยๆนะครับผม ส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าผู้หญิงนะน่าจะชอบผัวอันนี้กันหรือเปล่าไม่รู้นะครับทุกคน พี่ก็ไม่ค่อยได้แต่งตัวผู้หญิงนะ90โทเค็นทุกคนพี่ว่าคุ้มนะครับ นี่บัตรเปลี่ยนชื่อ90โทเค็นไอ้90เพชรไม่ใช่90โทเค็น โอเค 80% ครับผม ขออนุญาตรีนะครับผมอีกรอบหนึ่ง โทเค็นกลางผมหายไปไหนครับ โทเค็นกลาง โอเคนี่ไงโทเค็นกลางมาแล้ว10อัน20เพชรโคตรคุ้มทุกคน โอเคนะครับ ไม่มีอะไรเฮ้ย9อุ้ย9เพชรออกง่ายเหลือเกินนะทุกคน โอเคเดี๋ยวพี่ไปเอาชุดผู้หญิงตะกี้นี้นะครับทุกคน ชุดผู้หญิงนี่หัวฟ้า โอเค9เพชรได้อีก1ชุดครับทุกคน นี่ไง โอ้โห นี่ไง โอเค พอและไม่เอาละทุกคน <coughs> เอ้ยท่าเท่ทุกคน174เพชรนะครับผมท่านี้ไม่มานานแล้วนะไม่มานานแล้วนะสำหรับท่านี้นะทุกคน ก็เอา174เพชรก็ได้อยู่ก็ตัดเลยครับทุกคน โอเคไม่น่ามีอะไรแล้วที่พี่อยากได้นะผมน้องๆคนไหนที่แบบว่าหมดกันกี่เพชรนะผมแล้วก็ ID ไอแบบว่า น้องๆจัดกันหรือเปล่าสำหรับกิจกรรมนี้นะหมดกันกี่เพชรได้กี่ชุดนะผมคอมเมนต์กันด้วยแล้วกัน นะครับทุกคน โอเคครับผมตอนนี้พี่มีอยู่ 7,108 เพชรนะผม โอเคครับผมพี่หมดไป800กว่าเพชรนะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมนี้นะผมพี่ว่าน้องๆนะครับผมใครที่แบบว่าอยากหาชุดหรือหาอะไรนะครับผมพี่ว่ามันคุ้มมากๆสำหรับกิจกรรมนี้ นะครับทุกคนยังไงก็ฝากกิจกรรมนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมแล้วก็มีกิจกรรมนี้อีกนะครับผมเป็นกิจกรรมหมัดโลหิตอาฆาตนะครับทุกคนใครที่ยังไม่ได้จัดกิจกรรมนี้นะผมก็นะครับผมพี่ว่าก็จัดเลยนะครับทุกคน พี่มีแล้วพี่ก็เลยไม่ค่อยได้มารีวิวนะครับผม มันมีการันตีใน50ครั้งนะครับผมจะเป็นโทเค็นอันนี้หรือเปล่านะทุกคนพี่ไม่แน่ใจนะครับทุกคน การันตี50ครั้งโนเดน ก็ไม่รู้ว่ามันหมดกี่เพชรนะคอมเมนต์กันด้วยนะครับทุกคน โอเคพี่มีแล้วพี่ก็ไม่เอามา ไม่สุ่มนะครับทุกคน ก็นะครับผมเป็นกิจกรรมนี้ปะ น่าจะกิจกรรมนี้นะครับผมนี่ หมัดอันนี้เนาะน่าจะใช่โอเค งั้นวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนี่ก็บ๊ายบายครับทุกคนจุ๊บ